ก็ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการ บันทึกการประชุมนะครับ ที่เรามีการเข้าร่วมประชุมมา แล้วก็เราก็ต้องมีการจดบันทึกไว้ในระบบนะครับ อาจจะเป็นข้อความย่อๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ก็เพื่อที่เราจะได้มาเปิดดูในภายหลังนะครับ ว่ามีการประชุมวันไหนนะครับ ในที่นี้นะครับผมได้ทำการบันทึกไปแล้วนะครับ มีอยู่ 3 หัวข้อนะครับ อันนี้คือเป็นตัวทดสอบนะครับ ทีนี้การบันทึกนะครับ ถ้าเราบันทึกนะครับ จากวันไหนถึงวันไหนเราสามารถที่จะ กรองข้อมูลได้นะครับ ว่า เราเคยบันทึกการประชุมแล้วจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 29 กุมภาพันธ์มีหัวข้ออะไรบ้าง นะครับ จะเป็นตามนี้นะครับ สมมุติว่าเดือนหน้าเราจะมีการประชุมนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกไปอย่างเงี้ยนะครับ วันที่ 1 มีนานะครับ จะมีการประชุม แล้วก็กดค้นหาอย่างนี้นะฮะ เราก็ทำการบันทึกหัวข้อการประชุมไว้เลยนะครับ ไว้ล่วงหน้าว่าเดือนหน้าจะมีการประชุม ว่า มีหัวข้ออะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะ เพิ่มตรงนี้ได้นะฮะ เพิ่มตรง จริงๆตัวนี้เราไม่ได้กดเพิ่มตรงนี้นะฮะคือถ้ามันไม่มีข้อมูลอยู่ ที่เราซอสจากวันที่มาเนี่ยไม่มีข้อมูลนะฮะ มันจะขึ้นมาบรรทัดหนึ่งอยู่แล้วให้เราอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะเคลียร์ตรงนี้นะฮะเรากดลบตรงนี้นะฮะกดรีเซ็ตตรงนี้มันจะเป็นการดึงข้อมูลมาจากฐานข้อมูลว่า เคยมีการบันทึกข้อมูลไว้หรือเปล่า ถ้าไม่มีนะครับ มันก็จะขึ้นบรรทัดหรือขึ้นแถวมาให้เราก่อนนะครับ1แถว นะครับ ทีนี้การบันทึกนะครับ เราตอนนี้สามารถเลื่อนตรงมาก่อนนะบันทึกด้านซ้ายก่อนนะครับ จะมีตาราง2ตาราง ตารางฝั่งซ้ายกับตารางฝั่งขวานะครับ ทีนี้เราบันทึกตารางฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของหัวข้อการประชุมนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรา มาเลือกนะครับ วันที่ก่อนว่า วันที่เราจะเข้าประชุมเนี่ยมันเป็นวันไหนนะครับ อย่างเช่น วันที่ 1 มีนาเนี่ยจะมีวาระการประชุมแล้วนะครับ เราก็เลือกวันที่1นะครับ 1 มีนา ทีนี้แผนกที่จะเข้าทำการประชุมเนี่ย มีแผนกไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราถ้าทุกทั้งหมดเราก็พิมพ์ว่า ทั้งหมดอะไรประมาณนี้ทุกแผนกอะไรก็ได้ครับ ผมพิมพ์ทุกแผนกนะครับ ทีนี้ นะครับ และหัวข้อการประชุมนะครับ หัวข้อเนี่ยหมายถึงว่าเป็นหัวข้อหลัก นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นหัวข้อหลัก ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นมันจะมีหัวข้อเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นหัวข้อรองข้อนี้นะหัวข้อรอง เราทำการบันทึกหัวข้อหลักก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นการ อย่างเช่นผมจะลงว่าอะไรดี ประชุมประจำเดือนนะครับ ผมลงว่าประชุมประจำเดือนนะครับ ทีนี้มันก็จะมีปุ่มบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ เรากดบันทึกเลยนะครับ ทีนี้เราได้หัวข้อแล้วนะครับ เราได้หัวข้อการประชุมแล้ว แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยเรายังไม่มีรายละเอียดในการประชุมว่าที่เราจะเข้าประชุมเนี่ยมันมีอะไรบ้างหลังจากที่เราประชุมแล้วนะครับ อันนี้เราบันทึกล่วงหน้านะครับ หมายถึงว่าหัวข้อเนี่ยเราบันทึกล่วงหน้าไว้เลยนะฮะ พอเวลามาถึงวันจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมลอง รีเซ็ตตรงนี้นะฮะ ค้นหาตัวนี้จะไม่เจอใช่ไหมฮะมันจะเจอของเดือนกุมภา นะฮะ ทีนี้พอเวลาถึงวันจริงๆเนี่ย นะครับ หลังจากที่เราทำการประชุมแล้วนะครับ เรามีการจดเลคเชอร์อะไรอยู่ในสมุดแล้วอะไรประมาณนี้ เราก็มาบันทึกลงในระบบนะครับ ว่ามีการ พูดคุยเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นว่า เราจะบันทึกแล้วนะครับ เรามีการเข้าประชุมมาหลังจากประชุมมาแล้ว เราจะเข้ามาบันทึกในระบบนะครับ เราก็กรองจากวันที่นะครับ เป็นของวันไหนนะครับ วันที่1มีนาใช่ไหมครับ เราก็ลงเป็นวันที่1มีนา แล้วก็ค้นหานะครับ คือเราไปค้นหามาก่อนว่าหัวข้อที่เราประชุมนะมานะ มันมีวันที่ไหนนะครับ ของวันไหนชื่ออะไรนะครับ พอเรากรองมาแล้วปุ๊บนะเรากดครั้งหนึ่งนะครับ ฝั่งขวามันจะไม่มีอะไร นะครับ ให้เรา กด ตรงช่องที่จะบันทึกเลยครับ ว่าข้อความที่เราจะพิมพ์นะ เป็นข้อความอะไรนะครับสมมติว่ามันใส่ข้อความเนี้ย ใส่ยาวๆไปได้เลยนะฮะ เนี่ยใส่เนี้ยได้เลยนะครับ หรือเป็นไม่ยาวก็ได้ ถ้าเป็นหัวข้อย่อยก็ไม่ต้องยาวนะฮะ อันนี้คือหัวข้อย่อย แล้วก็ เราก็กดแท็บก็ได้นะกดลูกศรนะครับลูกศรซ้ายขวา ทีนี้เราก็ ตัวเนี้ยมันก็จะบอกว่าความคิดเห็นนะครับ หรือว่าผู้เข้าร่วมเนี่ยมีใครบ้าง หรือว่าความคิดเห็นอะไรเนี่ยที่เราจะบันทึกเข้าไป นะครับ ก็บันทึกเข้าไปได้เลยนะครับ หรือจะไม่บันทึกก็ได้ ไม่ลงก็ได้นะครับ แต่ส่วนที่จะต้องลงเนี่ยก็คือเนื้อหานะครับ ถ้าเราไม่ลงเนื้อหาเนี่ย คือเวลาเรากดบันทึกเนี่ยมันจะไม่ยอมบันทึกให้เรานะครับ มันจะเป็นการลบออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยคือต้องมีนะครับ เราต้องลงเนื้อหานะครับ ครับ ผมทำตัวนี้ไว้อยู่นะครับ พอเวลาเอาเมาส์มาโฟกัสที่ตรงนี้นะมันก็จะมีคำอธิบายตรงนี้ นะครับ ต้องมีการระบุเนื้อหาและรายละเอียดนะครับ ของการประชุมเนี่ย มันถึงจะมีการบันทึกให้เรานะฮะ ทีนี้เราก็ใส่เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ เนื้อหานี่ใส่ยาวๆเลยก็ได้นะฮะ ยาวเลยก็ได้ฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเยอะนะฮะมันเยอะแล้วก็ ตรงนี้มาได้นะครับ แล้วทีนี้หัวข้อย่อยลงมาเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับหัวข้อย่อย ลงมาอีกก็คือ ใส่เข้าไปอีกเลยครับหัวข้อย่อย ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ รายละเอียดเนื้อหาก็ใส่เข้าไปครับและทีนี้ ผลสรุปของการประชุมมีอะไรบ้างก็เราก็ใส่เข้าไปครับตรงนี้นะฮะคือมันจะมีอยู่ 1 2 3 4 มีอยู่ 4 ช่องนะครับ ถ้าหัวข้อในการประชุมนะมันมีอีกเราก็เพิ่มอีกได้ครับไม่จำกัดนะครับตรงนี้ ครับ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเป็นหัวข้อย่อยของฝั่งซ้ายนะฮะ โอ้ยดีนะ ถ้าเรากดฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการ reset ฝั่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้บันทึกเนี่ยมันจะเป็นการ reset ฝั่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นระวังนะฮะ ฝั่งซ้ายนี่เป็นหัวข้อหลักนะครับฝั่งขวาเป็นหัวข้อย่อยนะครับผมกดใหม่นะฮะบันทึกใหม่ นะฮะ ใส่เข้าไป ทีนี้ผมจะเพิ่ม ไป ทีนี้อีกสักหัวข้อหนึ่งนะฮะ ถ้ามันเยอะนะฮะก็สไลด์ลงมาอย่างเงี้ยอาจจะได้เห็นชัดๆนะว่ามีเราคุยอะไรกันบ้างนะฮะ แล้วก็สไลด์นี้ได้นะฮะเราเลื่อนดู ครับ เสร็จแล้วนะให้เรากดปุ่มข้างล่างนี้นะฮะเพื่อบันทึกนะครับ กดบันทึกตรงนี้นะฮะ เนี่ยมันก็จะบันทึกให้เราแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการพิมพ์วาระการประชุมของวันนี้ให้เรานะครับ ว่าหัวข้อหลัก ตัวนี้คือหัวข้อหลักนะครับ ไอตัวที่อยู่ในตารางนี่คือหัวข้อย่อยนะครับ ว่าเราคุยเรื่องอะไรกันบ้าง ที่อยู่ภายใต้หัวข้อหลักนี่นะฮะเราคุยกันวันไหน นะครับ แล้วก็ความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมวันนั้นนะฮะแล้วก็รายละเอียด แล้วก็ผลสรุปนะครับ ก็ใส่บันทึกไว้นะครับ เวลาเราค้นหานะครับ ค้นหาแล้วก็สามารถจะ ย้อนดูวันได้นะ เดือนได้ว่าเราคุยกันนะมันมีประชุมอะไรบ้าง อย่างเช่นประจำเดือนผมก็พิมพ์คำว่าเดือน นะครับ นะครับมันก็จะ มีเจอเดือนแล้วปั๊บนะแล้วก็กดครั้งหนึ่งครับ มันก็จะโชว์ฝั่งซ้ายให้เรานะครับเดี๋ยวผมลบออก ถ้าเรากดอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะมันก็จะดึงรายละเอียดมาฝั่งขวาให้เรานะครับมาแสดง นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะพิมพ์ทั้งหมดเลยนะฮะที่เรากรองมาเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย เราก็กดแสดงข้อมูลตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นะฮะอันนี้คือจะเป็นการประชุมทั้งหมดนะครับ มันก็จะมี หัวข้อ 1 2 3 4 มีอยู่ 5 หัวข้อนะครับหัวข้อหลักๆแล้วก็หัวข้อย่อยก็จะอยู่ตรง ตารางนี้นะฮะเป็นตาราง ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการบันทึกการประชุมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะลบนะครับ ลบก็จะมีสิทธิ์นะครับก็จะเป็นสิทธิ์ของผู้จัดการ นะครับถึงจะมีการลบได้อย่างเช่นผมจะลบตัวนี้ออกนะฮะ เราก็มากดตรงปุ่มบันทึกนี่นะฮะ เราจะลบได้หรือแก้ไขหัวข้อตัวนี้ได้อย่างเช่นผมจะแก้ไขหัวข้อก่อนนะฮะ แก้ไขอะไรดีตรงนี้ แล้วก็กด ปุ่มบันทึกนะฮะเราก็จะมีช้อยให้เลือกว่ากดอัปเดตแก้ไข มันก็จะแก้ไขไอ้ตรงชื่อตรงนี้ให้เรานะครับผมบอกว่า นะครับฝั่งขวาไม่เกี่ยวนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยคือจะไม่เกี่ยวกับปุ่มตรงนี้นะครับแต่ฝั่งขวาเนี่ยมันจะมาเกี่ยวข้องกับปุ่มบันทึกตรงฝั่งตรงตารางฝั่งขวานี้นะฮะข้างล่างนี้นะฮะ ครับ จะลองจะพิมพ์ดูเฉพาะส่วนของหัวข้อนี้ก็ได้ครับเนี่ยของวันนี้นะฮะกดบันทึกปุ๊บแล้วก็พิมพ์ มันก็จะพิมพ์เฉพาะหัวข้อของวันนี้มานะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการบันทึกการประชุมนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มีเพิ่มมาก็จะเป็นในเรื่องของ กลุ่มนะครับกลุ่มก็ตรงนี้นะครับก็ใส่ ตรงนี้ให้แล้วนะฮะคือตำแหน่งนะครับก็คือฝ่าย นะครับ ตำแหน่งงานนั่นแหละนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะบันทึกก็ เลือกตัวนี้ก่อน นะครับผมว่าอยู่ฝ่ายไหนตำแหน่งไหนนะครับที่เรามีเฉพาะฝ่ายขายเนี่ยก็แสดงว่า พนักงานของเราเนี่ย พนักงานตรงนี้นะฮะ พนักงานตรงนี้เรามีเฉพาะฝ่ายขาย นะฮะ เรามี คือ ผมบันทึกเฉพาะฝ่ายขายอันนี้ผมทดลองนะฮะก็คือผมบันทึกแค่คนเดียวถ้ามีฝ่ายอื่นเนี่ยมันก็จะมีแผนกอื่นมาด้วยตำแหน่งอื่นมาด้วยนะฮะ ก็ ถ้าเรามีการบันทึกพนักงานเพิ่มเข้าไปมันก็ถึงจะมีให้เราเลือกตรงนี้นะฮะ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวหนึ่ง ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะการเปลี่ยนแปลงรายชื่อ การเปลี่ยนแปลงรายชื่อพนักงานของผู้สนใจนะฮะ คือเดี๋ยวผมลองดูนะฮะผมย้อนไป มันจะมีรายชื่ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยน คือตายโดยปกติแล้วเนี่ย พนักงานเนี่ยก็จะเป็นคนที่จะติดต่อไปหาลูกค้าที่ชื่อUI ตรงนี้นะฮะ UI นะฮะ คุณเกียรติตรงนี้เราเอาชื่อเล่นนี้แล้วกันนะคุณธานันนะครับ จะติดต่อสอบถามหาคุณเกตเนี่ยคือติดตามงานนะฮะว่าเป็นยังไงแบบไหนอะไรแบบนี้และทีเนี้ย เราต้องการที่จะ เปลี่ยนคนติดตามหมายถึงว่าเปลี่ยนพนักงานเปลี่ยนชื่อพนักงานคนนี้ ให้เป็นคนอื่นนะครับ ก็เราก็มากดปุ่มนี้นะฮะมันก็จะมีแก้ไขใช่ไหมฮะ แก้ไขตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นการแก้ไขบรรทัดเนี่ยโรเนี่ยแถวเนี่ย จะเป็นการ แก้ไขข้อมูล รายชื่อเหมือนว่าแก้ไขข้อมูลชื่อผู้สนใจนั่นแหละคือ เขายังไม่เป็นลูกค้าเนาะคือเขาเป็นผู้สนใจอยู่ นะครับ เราก็มาแก้ตรงนี้นะครับ แต่แก้ไขอีกตัวหนึ่งนะที่ผมทำขึ้นมาก็คือจะเป็นในส่วนของ แก้ไขชื่อพนักงานเนี่ยปกติจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะเป็นคุณชนานันท์ใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นคนอื่น นะครับ เปลี่ยนพนักงานคนอื่นเราก็กรองข้อมูลก่อนนะครับว่าเราจะแก้ไขจากรายการที่มีรายการติดตามเนี่ยระหว่างเดือนไหน นะครับ แต่ถ้าจะเอามาหมดเลยนะฮะเอามาหมดเลยก็เลื่อนไปยาวๆแล้วครับ เลื่อนไปยาวๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกชื่อพนักงาน นะครับผม ชื่อพนักงานที่เขาเคยติดตามมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อคนอื่น มันก็จะมาหมดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้เราก็มาเลือกข้างล่างนะครับว่า คนที่จะรับผิดชอบต่อไปนะคนที่จะติดตามเป็นคนใหม่นะก็คือเราจะเลือกชื่อพนักงานคนไหน อย่างเช่นเปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะฮะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คล็อกบล็อกเลือกนะครับ ถ้าเราเลือกเนี้ยมาจะนั่นนะเราเลื่อน scroll ลงมาครับ เราเช็คตัวนี้ทั้งหมดเลยถ้าจะเอาทั้งหมดนะฮะเช็คออก เช็คออกเนี่ยก็คือหมายถึงว่าไม่บันทึกนะก็จะไม่ยอมอยู่แล้วนะฮะ เราก็ต้องเช็คอย่างเงี้ยจะไปทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ข้อมูลพวกนี้ก็จะเป็น มันก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของ คุณ เชอธิดาเนี่ยนะฮะ เป็นผู้ติดตามลูกค้าติดตามผู้สนใจนะฮะ เห็นไหมก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะเราก็เปลี่ยนชื่อเป็น เห็นไหมฮะก็จะเปลี่ยนแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูหน้านี้ก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะถ้าเรากรองมาเฉพาะของคุณ ชนะนั้นก็จะยังหายไปแล้วนะฮะ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคนนี้ ก็จะเป็นคนนี้แล้วนะฮะ ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการ ปรับเปลี่ยนรายชื่อ พนักงานผู้ติดตาม ผู้สนใจนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ